ปราสาทโนนกู่ ตั้งอยู่ตำบลโคราช อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา เป็นปราสาทก่อด้วยอิฐและหินทราย มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ประกอบด้วยปราสาทประธานหนึ่งหลัง ก่อด้วยหินทราย ส่วนฐานสูงมีบันไดอยู่ทางด้านตะวันออกและตะวันตก ด้านข้างปราสาทประธานมีวิหารหรือบรรณาลัยตั้งขนาบข้างสองหลัง อาคารทั้งหมดล้อมรอบด้วยกำแพงแก้วก่อด้วยอิฐ นอกจากนี้ด้านนอกกำแพงแก้วทางตะวันออก ยังคงปรากฏฐานอาคารก่อด้วยหินทราย ในแผนผังรูปกากบาทสันนิษฐานว่าเป็นซุ้มประตูหรือโคปุระชั้นนอก ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม กรมศิลปากรพบหลักฐานทางโบราณคดีที่สำคัญ เช่น ทับหลัง ปราสาทจำลอง บัวยอดปราสาท ประติมากรรมรูปโคนนทิ และฐานรูปเคารพ ซึ่งทำให้สันนิษฐานได้ว่า โบราณสถานแห่งนี้สร้างขึ้นเนื่องในศาสนาพราหมณ์ฮินดู ลัทธิไสยวนิกาย กำหนดอายุอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบหก หรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพัน ปีมาแล้ว หากให้ข้อมูลผิดพลาดต้องขออภัยด้วยครับ